心は進化するよ、もっともっと。
ณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่สาวคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้เขาได้พูดขึ้นมาว่าคุณลุงมูคะคุณลุงมูลองดูนี่สิเนี่ยเป็นผังของผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ในอินเทอร์เน็ตเลยนะคุณลุงมูได้พูดขึ้นมาว่าผังอะไรน่ะผังผู้เชี่ยวชาญอย่างนั้นเหรอ และผู้อาวุโสเขาได้พูดขึ้นมาว่าผังผู้เชี่ยวชาญมันคืออะไรกันแน่ฉันไม่เคยได้ยินเลย สาวน้อยก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันเป็นผังของวัยรุ่นที่เขาชอบดูกันในอินเทอร์เน็ตนะคะ มันเป็นผังที่จะดูว่าใครเก่งที่สุดยังไงล่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีชื่อเทพสงคราม แล้วข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้อยู่ในนี้หมดเลยนะ ณตอนนี้คุณลุงมูต่างตกใจพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า อะไรนะ งั้นเหรอ และณตอนนี้เขาได้เปิดเว็บไซต์หนึ่งให้ทุกคนได้ดู ตอนนี้น่ะ คนที่อยู่จุดสูงสุดของผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ หรือแม้แต่เทพสงคราม ก็คือเฉินเป๋าซาง เนี่ยแหละค่ะ เขาอยู่ระดับสวรรค์เลยนะ เขาเป็นเทพสงครามที่มาจากเจียงเป๋า อายุน้อยที่สุด อายุแค่ 18 ปี เขาเข้าการบ่มเพาะก่อน 16 ปี ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด และที่สำคัญหลังจากเขาอายุ 16 ปี เขาก็ฝึกวิชาด้วยตัวเอง เขาสามารถฆ่าลู่เทียน ฆ่านิกายหงส์อาจารย์เลย และคนอื่นๆ ภายในแค่หมัดเดียว และที่สำคัญเขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มาก เขาอยู่ระดับสูงสุดของนิกายทั้งหมด การบ่มเพาะของเขาน่ะมันน่าเหลือเชื่อจริงๆ ไม่มีเทพสงครามคนไหนสามารถสู้เขาได้ และที่สำคัญนะลุงมู คนที่อยู่ต่ำกว่าระดับอมตะน่ะ ไม่มีใครสามารถเทียบชั้นของเฉินฟางได้ ณตอนนี้หลู่เทียนก็ตกใจเป็นอย่างมาก และณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่มหาลัยจิ้งหลง สาวผมม่วงเขาได้คิดในใจว่าทำไมฉันถึงโชคร้ายขนาดนี้นะ ตั้งแต่จบป.ตรีมาจากมหาลัยนี้น่ะ ฉันก็มาเป็นครู เงินเดือนก็น้อยนิด เมื่อไหร่เงินเดือนของฉันจะเพิ่มสักที และหลังจากนั้นสาวผมทองได้พูดขึ้นมาว่า นี่อาจารย์ซุย คุณกำลังคิดอะไรอยู่หรอ และที่สำคัญน่ะ วันนี้จะมีอาจารย์สอนพิเศษมานะ ณตอนนี้ทุกคนต่างตกใจ อาจารย์สอนพิเศษอย่างนั้นหรอ หนุ่มแว่นได้พูดขึ้นมาว่า ก็โรงเรียนผมก็มีนะครับ อาจารย์สอนพิเศษน่ะ สาวผมทองได้พูดขึ้นมาว่า เห็นเขาบอกว่าอาจารย์สอนพิเศษน่ะอายุยังน้อย หน้าตาก็ดีด้วยนะ และที่สำคัญน่ะเขาเป็นคนที่เก่งเรื่องเคมีชีวภาพมากนะตอนนี้อาจารย์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอ ที่จะมีอาจารย์สอนพิเศษเข้ามาในมหาลัยของเรา และหลังจากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่อาจารย์ผู้อาวุโสคนหนึ่งเขาได้เดินเข้ามาพร้อมพูดขึ้นมาว่า ทุกคนและคณะอาจารย์ฟังทางนี้ ผมจะขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับท่านเฉินฟางคนนี้ เขาเป็นอาจารย์ด้านเคมีและชีวภาพ และผู้อาวุโสคณะอาจารย์เขาได้พูดขึ้นมาว่า และที่สำคัญนะ อาจารย์เฉินคนนี้นะเขาเคยอยู่กองทัพมาก่อน ตอนนี้นะเขาเป็นแขกรับเชิญของมหาลัยของเรา ทางมหาลัยของเรานะเป็นเกียรติอย่างมากจริงๆนะตอนนี้ทุกคนต่างตกใจ อะไรเนี่ยเด็กอายุไม่ถึง20 ปีเนี่ยนะที่จะมาสอนนักเรียนมหาลัยของเราผู้หญิงผมทองเขาได้คิดในใจว่าทำไมเขาหล่อเท่หล่อเท่จังเลยและหลังจากนั้นผู้หญิงผมม่วงเขาได้คิดในใจว่าฉันไม่เคยเห็นใครสมบูรณ์ perfect เท่าผู้ชายคนนี้มาก่อนเลยและหลังจากนั้นอาจารย์อาวุโสได้พูดขึ้นมาว่าจากวันนี้อาจารย์เฉินจะมาสอนเคมีชีวภาพที่มหาลัยของเราเขาต้องเดินไปที่ตึกอื่นบ่อยๆฝากรบกวนดูแลเขาด้วยนะผู้หญิงผมม่วงนะพูดขึ้นมาว่าโอเคค่ะเดี๋ยวฉันจะดูแลเขาให้เอง หลังจากนั้นผู้หญิงผมม่วงเขาได้พูดขึ้นมาว่านี่คุณเฉินเป๋าซางคะคุณอยากได้อะไรหรือเปล่าคุณอยากกินน้ำหรือคุณอยากกินข้าวหรือเปล่าฉันจะหาคุณเองนะและที่สำคัญถ้าคุณอยากได้อะไรเพิ่มเติมน่ะบอกดิฉันได้เลยนะคะหลังจากนั้นผู้หญิงผมทองได้เดินเข้ามาพร้อมพูดขึ้นมาว่าไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าคุณเฉินน่ะอายุน้อยถึงขนาดนี้คุณมาเป็นอาจารย์สอนพิเศษแสดงว่าคุณต้องเก่งมากแน่ๆแล้วที่สำคัญน่ะฉันอยากถามหน่อยนะคะคุณเฉินฟางคุณมาจากไหนหรอคุณแต่งงานหรือยังและคุณมีแฟนหรือเปล่าหลังจากนั้นผู้หญิงผมม่วงนะพูดขึ้นมาว่านี่หลินทำไมเธอถามแบบนี้ล่ะเฉินฟางนะพูดขึ้นมาว่าไม่เป็นไรหรอกครับคุณอยากจะถามอะไรก็ถามมาได้เลยและที่สำคัญผมยังโสดด้วยผมมาจากเจียงเป๋านะครับผู้หญิงผมทองนะพูดขึ้นมาว่าจริงเหรอคะหลังจากนั้นผู้หญิงผมม่วงเขาได้พูดขึ้นมาว่าอาจารย์เฉินฉันจะพาคุณไปห้องทำงานนะและณตอนนี้ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่นะณตอนนี้สาวๆต่างติดเขากันแจเลยเขามาเป็นอาจารย์สอนพิเศษที่มหาลัยชื่อดังของเราได้ยังไงเนี่ยแสดงว่าเขาต้องยัดเงินมาหรือเปล่าและหลังจากนั้นชายผมม่วงเขาได้พูดขึ้นมาว่านี่คุณชายครับคุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างคุณชายที่ใส่สูทสีขาวเขาไม่ได้พูดอะไรและหลังจากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่ห้องทำงานของเฉินเป๋าซางนะตอนนี้สาวผมม่วงเขาได้คิดในใจว่าฉันไม่คิดเลยว่าห้องทำงานของอาจารย์เฉินจะใหญ่ขนาดนี้คุณเฉินฟางคะคุณจะมีสอนทุกสัปดาห์นะทางมหาลัยของเราน่ะจะให้สิทธิ์คุณอย่างเต็มที่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามและที่สำคัญนะคะคุณเฉินฟางคุณสามารถเลือกผู้ช่วยของคุณได้นะคะไม่ว่าเขาจะมาจากคณะไหนก็ตามทางมหาลัยน่ะเขาเตรียมทุกอย่างให้คุณหมดแล้วนะตอนนี้ผู้หญิงผมม่วงเขาได้คิดในใจว่าเป็นไปไม่ได้นี่เป็นสิทธิของผู้อาวุโสเลยนะทำไมคุณเฉินฟางเขาถึงมีสิทธิแบบนี้ได้และหลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าโอเคครับผมเข้าใจแล้วและเฉินฟางได้คิดในใจว่าที่มหาลัยนี่สินะที่ฉันจะได้พบกับซีออนและที่สำคัญน่ะมหาลัยนี่น่ะมีศูนย์วิจัยยามากมายฉันคงต้องใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างแน่แท้และที่สำคัญน่ะซีออนน่ะคงเรียนสาขาบริหารธุรกิจแต่เธอน่ะคงต้องมาเรียนคลาสฉันอย่างแน่นอนและณตอนนี้เฉินฟางเขาได้คิดการไกลว่า ฉันจะใช้โอกาสนี้แหละในการบ่มเพาะเทคโนโลยีขั้นสูงของโลกใบนี้ฉันจะเรียนรู้มันไปด้วยตัวเองอีกด้วย และณตอนนี้เฉินฟางเขาได้นั่งที่โซฟาของเขาพร้อมกับคิดในใจว่า มหาลัยจิ้งหลงรวมทั้งเมืองนี้น่ะมันมีพลังงานมากมายจริงๆมีแม่น้ำและภูเขาที่เหมาะแก่การเพาะปลูกและก็เหมาะแก่การบ่มเพาะฉันคงต้องสร้างอาณาเขตของฉันไว้ที่เมืองนี้แล้วล่ะสิและที่สำคัญนะฉันต้องบ่มเพาะให้มากขึ้นกว่านี้ฉันต้องหาสูตรทางเคมีช่วยสนับสนุนสมุนไพรของฉันให้เติบโตเร็วยิ่งขึ้นฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้สมุนไพรของฉันน่ะเติบโตให้เต็มที่และถ้าทำไม่ได้จริงๆน่ะฉันคงต้องช่วยมหาลัยของที่นี่ในการพัฒนาเทคโนโลยีให้มันดียิ่งขึ้นสินะและณตอนนี้น่ะฉันควรจะหาลูกศิษย์เพิ่มดีไหมแต่ฉันก็เคยสอนปรมาจารย์วูกับซิ่วไปแล้วมันคงเป็นการสอนที่ยากจนเกินไปและณตอนนี้ภาพตัดกลับมาที่เฉินฟางบนตึกแห่งหนึ่งเฉินฟางได้คิดในใจว่าทะเลสาบซิ่งหลงน่ะมีวิญญาณและอาณาเขตอยู่มากมายมันเหมาะเป็นสถานที่บ่มเพาะจริงๆและที่สำคัญมันได้เวลาแล้วสินะที่ฉันต้องไปรักษาปู่และณตอนนี้เฉินฟางได้มาเคาะหน้าบ้านของเขาพร้อมกับมาหาปู่ของเขาปู่ของเขาได้พูดขึ้นมาว่านี่เฉินฟางทำไมไม่บอกปู่กันล่ะว่าจะมาเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าวันนี้ผมมารักษาปู่นะครับผมจะมาดูอาการของปู่ด้วยคุณปู่ได้พูดขึ้นมาว่าขอบคุณมากนะเฉินฟางตอนนี้น่ะตระกูลของเราสบายขึ้นมากแล้วและก็ที่สำคัญปู่ได้กินน้ำของเฉินฟางแล้วปู่อาการดีขึ้นมากเลย ปู่ครับผมมีอะไรอยากจะถามหน่อยถ้าผมจะซื้อที่ดินแถวถังซานได้ไหมคุณปู่ได้พูดขึ้นมาว่าหลานหมายถึงที่ดินแถวถังซานน่ะหรอแถวนั้นน่ะมันเป็นทำเลทองเลยนะยังไงเหรอครับก็แถวนั้นน่ะมีบอสแล้วก็มีคนอิทธิพลมากมายที่เขาอยากได้ที่ดินแถวนั้นมีคนอยากได้มากจริงๆนะและที่สำคัญน่ะมีพวกนายทุนมาว่านซื้อที่ดินแถวนั้นหมดเลยฉันฟังนะคิดในใจว่ากลุ่มว่านซื้อที่ดินอย่างนั้นเหรออย่าบอกนะว่าเป็นไอ้พ่อดูคูนั้นไอ้ตระกูลวูเจิ้น และคุณปู่เขาได้พูดขึ้นมาว่าเฉินฟางและที่สำคัญน่ะปู่มีเรื่องอยากจะบอกตระกูลวูเจิ้นนั้นน่ะเขามีคนหนุนหลังอยู่มากมายเขาแข็งแกร่งมากแน่ๆเขากลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในเจียงเป๋าเลยนะนอกจากเฉินฟางแล้วน่ะที่ดินตรงนั้นน่ะไม่ใช่ใครที่จะซื้อได้ง่ายๆนะถ้านอกจากเฉินฟางแล้วคงต้องเป็นคนที่รวยกว่ามากๆและเฉินฟางน่ะพูดขึ้นมาว่าปู่ลืมไปแล้วเลยครับว่าผมมีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่มันสามารถทำกำไรให้กับตระกูลเราได้คุณปู่ได้พูดขึ้นมาว่ามันก็จริงนะเฉินฟางน้ำวิญญาณของเฉินฟางเนี่ยมันดีจริงๆคนในเจียงเป๋าน่ะเขาคงฆ่ากันตายเพื่ออยากได้น้ำนี่หลานของปู่น่ะเป็นถึงอาจารย์เป็นถึงเทพสงครามและยังเป็นปรมาจารย์อีกด้วยปู่น่ะรู้สึกอิจฉาจริงๆเราไม่จำเป็นต้องกลัวตระกูลวู่เจิ้นเลยนะครั้งนี้น่ะปู่จะสนับสนุนหลานอย่างเต็มที่และหลังจากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่มหาลัยของจิ่งหลงนะตอนนี้ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอาจารย์สอนพิเศษน่ะเขาจะมาสอนวันนี้แล้วนะ ฉันว่ามันคงต้องสนุกมากแน่ๆและณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่นางเอกของเรา ผู้หญิงผมฟ้าได้พูดขึ้นมาว่านี่ซีออนเธอจะไปเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับเคมีใช่ไหมฉันได้ยินว่าอาจารย์คนใหม่มาสอนน่ะหล่อมากเลยนะซีออนได้พูดขึ้นมาว่าจริงเหรอซีออนเขาได้คิดในใจว่าได้ข่าวว่าเฉินฟางน่ะเคยสัญญากับฉันเอาไว้แล้วว่าถ้าเขาโตขึ้นเขาจะเข้ามหาลัยของจิ้งหลงหวังว่าเขาจะเข้าที่นี่ได้นะ และผู้หญิงผมฟ้าได้พูดขึ้นมาว่านี่ซีออนเราไปเรียนคลาสเรียนสุดพิเศษกันเถอะซีออนได้พูดขึ้นมาว่าเธออยู่สาขาศิลปะไม่ใช่หรอทำไมเธอต้องไปเรียนเคมีด้วยล่ะ และนะตอนนี้พวกเขาก็ได้มาถึงห้องเรียนกันแล้วซีออนได้พูดขึ้นมาว่านี่เธอสงบจิตสงบใจหน่อยสิซีออนเขาตกใจเป็นอย่างมากกับภาพเบื้องหน้าที่เขาเห็นเอ๊ะนั่นเขามาแล้วไหนขอดูหน่อยสิผู้หญิงผมฟ้าก็ได้คิดในใจว่าทำไมเขาหล่อจังเลยซีออนเขาได้คิดในใจว่าไม่จริงนะทำไมผู้ชายคนนั้นเหมือนกับเฉินฟางเลยและณตอนนี้เฉินฟางได้เดินเข้ามาที่หน้าห้องพร้อมพูดขึ้นมาว่าสวัสดีครับทุกคนผมเป็นอาจารย์สอนพิเศษผมชื่อเฉินเปาซางทุกคนจะเรียกผมว่าอาจารย์เฉินก็ได้และณตอนนี้มีสาวคนหนึ่งเขาได้มาหยอกล้อกับทางเฉินฟางเฉินฟางเขาได้ทำหน้าอย่างโกรธเกรี้ยวสาวคนนั้นเขาตกใจเป็นอย่างมากและณตอนนี้เฉินฟางได้ชูมือของเขาขึ้นพร้อมพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายทุกคนฟังว่าวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงมันเป็นยังไงซีออนเขาได้คิดในใจว่าทำไมเฉินเปาซางคนนั้นถึงเหมือนกับเฉินฟางเลยและหลังจากนั้นมีคนได้ยกมือขึ้นพร้อมพูดขึ้นมาว่าอาจารย์เฉินครับที่คุณพูดเมื่อกี้ผมไม่เข้าใจคุณเป็นนักวิชาเคมีจริงๆหรือเปล่าคุณอายุน้อยจนเกินไปนะครับหนุ่มแว่นได้พูดขึ้นมาว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าอาจารย์เฉินน่ะเขามาจากชีวเคมีแต่พวกเราน่ะเรียนชีวเคมีที่อ้างอิงตามธรรมชาตินะแต่ที่สำคัญนะอาจารย์เฉินน่ะเขาบอกกับผมว่าวิชาวิทยาศาสตร์ของเขาน่ะมันจะช่วยเพิ่มพลังกายและวิชาภายในผมว่ามันเป็นอะไรที่เหลวไหลสิ้นดีหลักการวิทยาศาสตร์ของมหาลัยเราน่ะต้องอ้างอิงจากวิวัฒนาการของมนุษย์มันเป็นพื้นฐานน่ะผมว่าอาจารย์เฉินน่ะคงไม่เหมาะหรอกและณตอนนี้ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฉันว่าแล้วเชียวที่เฉินเป๋าซางพูดฉันไม่เข้าใจเลยไร้สาระจริงๆและหลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าพวกเธอคิดว่าสิ่งที่ฉันสอนน่ะมันไม่มีทางเป็นไปได้อย่างนั้นหรอหลังจากนั้นอาจารย์ที่ใส่แว่นเขาได้พูดขึ้นมาว่าก็แน่นอนอยู่แล้ววิทยาศาสตร์น่ะมันมีกฎของมันอยู่มันต้องอ้างอิงหลักวิวัฒนาการแต่คุณน่ะไม่สามารถทำแบบนั้นได้หรอกเพราะคุณน่ะไม่ใช่อาจารย์และหลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าแล้วถ้าผมบอกว่าผมมีหลักฐานล่ะและหนุ่มแว่นเขาได้พูดขึ้นมาว่าคุณมีหลักฐานอะไรมาให้ผมดูอย่างนั้นหรอคุณจะบอกผมว่าการเป็นทหารน่ะต้องกินยาเพื่อเป็นยอดมนุษย์ได้อย่างนั้นหรอคุณเฉินคุณเรียนวิชาวิทยาศาสตร์มาบ้างหรือเปล่าเนี่ยผู้หญิงผมม่วงเขาได้คิดในใจว่ายังไงอาจารย์เฉินน่ะเขาต้องพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นนะว่าเขาน่ะเป็นอาจารย์ที่แท้จริงหลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าผมไม่ได้เรียนจบชีวะมาหรอกนะครับไม่ได้เรียนจบเคมีมาหรอกนะตอนนี้ทุกคนต่างตกใจ อะไรนะ แล้วคุณเป็นอาจารย์ได้ยังไงกัน หลังจากนั้นหนุ่มแว่นได้พูดขึ้นมาว่า อาจารย์เฉินคุณมาเป็นอาจารย์ได้ยังไงเนี่ย คุณไม่ได้เรียนวิชาเคมีมา แต่คุณทำตัวเหมือนรู้มากเนี่ยนะ และหลังจากนั้นเพื่อนสาวของซีออนได้พูดขึ้นมาว่า คุณเฉินเปาซานเขาเป็นคนที่โกหกเหรอเนี่ย เขาแอบอ้างว่าเป็นอาจารย์เหรอ ฉันผิดหวังในตัวเขาจังเลย เขาเป็นคนที่หล่อมากเลยนะ ฉันอยากแต่งงานกับเขามากด้วย และหลังจากนั้นซีออนได้พูดขึ้นมาว่า ฉันคิดว่าเธอสนใจเขาแต่หน้าตาซะอีก เพื่อนของซีออนได้พูดขึ้นมาว่า ความสามารถก็สำคัญนะรู้ไหมซีออน ผู้หญิงผมม่วงเขาได้คิดในใจว่า นี่เฉินฟางเขาโกหกเหรอ และหลังจากนั้นทุกคนต่างมองมาทางเฉินฟางณตอนนี้หนุ่มแว่นเขาได้พูดขึ้นมาว่า นี่คุณกำลังหัวเราะอะไร เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ที่ผมหัวเราะก็เพราะคุณไม่รู้จักชีวิตเลย คุณไม่รู้หรอกว่าชีวิตที่แท้จริงมันเป็นยังไง ผมก็เลยหัวเราะคุณน่ะณตอนนี้หนุ่มแว่นได้พูดขึ้นมาว่า คุณเข้าใจชีวิตมากกว่าผมอย่างนั้นเหรอ และหลังจากนั้นเฉินฟางได้ชี้ไปที่กระถางต้นไม้ใบหนึ่งพร้อมพูดขึ้นมาว่า คุณคิดว่าดอกไม้เนี่ยมันจะสามารถบานได้ถึงขนาดไหนกัน หนุ่มแว่นได้พูดขึ้นมาว่า มันจะบานทุกช่วงมกรากับมีนา แต่ถึงเดือนกันยาแล้วมันไม่มีทางบานหรอก และณตอนนี้เฉินฟางได้เปิดขวดยาของเขา พร้อมกับเทลงไปที่ดอกไม้ต้นนี้ณตอนนี้ทุกคนต่างตกใจ อะไรน่ะ เป็นไปไม่ได้ นี่มันบานหรอ หลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ผมบอกคุณไปแล้วไง ว่าคุณไม่เข้าใจชีวิตที่แท้จริงหรอก มีใครอยากจะถามอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีคำถามแล้วผมจะสอนต่อนะ ณตอนนี้ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ที่คุณพูดน่ะ มันเรียนเชิงลึกมากกว่าที่เราเรียนอีกนะ ผมเข้าใจเลยครับณตอนนี้ผู้หญิงผมม่วงเขาได้คิดในใจว่า จู่ๆอาจารย์เฉินก็กลายเป็นฮีโร่เลย หลังจากนั้นคุณชายเขาได้คิดในใจว่า เขาเก่งมาก เขาไม่เหมือนคนอื่นที่ฉันเจอเลย ความสามารถด้านวิชาการของเขามีมากมายจริงๆ หรือว่าฉันแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ยอมแพ้เขาหรอก และหลังจากนั้นเพื่อนของซีออนได้พูดขึ้นมาว่าซีออนดูสิ ฉันตกหลุมรักอาจารย์เฉินเข้าแล้วซีออนได้พูดขึ้นมาว่า นี่เธอก็ชอบคนไปมั่วหมดแหละ และณตอนนี้คลาสเรียนในห้องก็จบลงแล้ว เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า จบแล้วนะสำหรับคลาสนี้มีอะไรอยากจะถามอีกไหม ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อาจารย์เฉินครับ คุณทำให้ดอกไม้นั่นบานได้ยังไงกันเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า นี่นายรู้จักน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า ทุกคนต่างตกใจ อะไรนะ น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเหรอ ที่ชื่อดังของเจียงเปา และหลังจากนั้นเพื่อนของซีออนเขาได้ตะโกนออกมาพร้อมพูดขึ้นมาว่า อาจารย์เฉินคะ ที่คุณถืออยู่น่ะคือน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ใช่ มันคือน้ำศักดิ์สิทธิ์ มันคือน้ำที่สกัดมาจากน้ำ100 ขวดไงล่ะ นะตอนนี้ทุกคนต่างตกใจ อะไรนะ น้ำหลายล้านดอลลาร์ และหลังจากที่เฉินฟางจะเดินออกจากห้องเรียนเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ผมนี่แหละเป็นคนคิดน้ำวิญญาณนี้ขึ้นมา และที่สำคัญผมจะตั้งแลบขึ้นมาที่นี่ นักศึกษาคนไหนอยากจะเข้าแลบของผม หรืออยากจะศึกษาอะไรเพิ่มเติม ก็ลงชื่อกันมาได้เลยนะตอนนี้ทุกคนต่างตกใจ ว่าไงนะอาจารย์เฉินเป็นคนคิดน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาอายุน้อยถึงขนาดนี้ นายรีบเข้าแลบเดี๋ยวนี้หลังจากนั้นคุณชายเขาได้คิดในใจว่านี่เขาเป็นคนคิดค้นน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอเนี่ยนะตอนนี้อาจารย์ผมม่วงได้พูดขึ้นมาว่าทุกคนใจเย็นลงก่อนทุกคนจะได้เข้าแลบนี้นะใจเย็นและหลังจากที่อาจารย์ผมม่วงเขาได้แจกใบปลิวให้กับทุกคนแล้วเขาได้คิดในใจว่าฉันต้องได้เลื่อนขั้นแน่ๆฉันต้องก้าวสู่จุดที่ยิ่งใหญ่แน่ๆนะตอนนี้น่ะฉันกลายเป็นคนสำคัญแล้วและณตอนนี้ภาพตัดกันมาที่เฉินฟางกับญาติของเขาที่มารอรับอยู่ข้างหน้าของโรงเรียนญาติของเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่านี่เฉินนายจะให้ฉันเรียกนายว่าอะไรดีล่ะเรียกว่าปรมาจารย์หรือว่าเรียกว่าเฉินฟางเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่านี่เฉินเสี่ยว นายน่ะก็มาที่นี่เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ และหลังจากนั้นเฉินเสี่ยวได้พูดขึ้นมาว่านี่เฉินฟางฉันพูดตรงๆนะถึงเราจะเป็นญาติกันแต่นายไม่ควรมาที่นี่เลยนายรู้หรือเปล่านะว่าบอสถังน่ะเขาไม่เอานายไว้แน่และที่สำคัญน่ะมันมีตระกูลอยู่ที่เมืองนี้อยู่มากมายเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าอ๋อเหรอมีคนที่เก่งกาจกว่าผมด้วยอย่างนั้นเหรอเฉินเสี่ยวได้พูดขึ้นมาว่าฉันรู้นะว่านายปกครองเจียงเป๋าแต่ถ้านายไม่มีพลังวิเศษแล้วก็นายไม่สามารถทำอะไรได้หรอกเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าดูเหมือนว่าถังหยวนไม่ได้บอกนายเหรอว่าผมอยู่ในสถานะอะไร อะไรอ่ะสถานะอะไร เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าดูจากสถานการณ์ในตอนนี้แล้วนายคงยังไม่รู้สินะว่าอะไรเป็นอะไรบ้างแม้แต่ข่าวใหญ่ขนาดนี้นายยังไม่รู้เลยอย่างนั้นเหรอ ฮ่าน่าเสียใจจริงๆ